สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วันนี้ผม bomabu แมน จะมาเล่นเกม Violence District นะครับ ถ้าเท่าเท่าที่ผมเข้าใจเกมนี้จะคล้ายๆ Dead by Daylight หรือคล้ายๆ Forsaken จะมีฆาตกรแล้วผู้เล่นที่เหลือเขาจะต้องแบบ อ้าวเฮ้ยคนอ้าว เมื่อกี้มีคนอยู่ตรงนี้นี่เขาอ๋อออกไปอยู่ตรงนู้นโอเคไม่เป็นไรผม ผมตกใจนิด <laughs> คิดคิดว่าตาฝาดอ่ะก็เราจะต้องทำ generator ทำเครื่องจักรต่างๆ ซ่อมเสร็จก็ต้องหนีออกจากแผนที่ประมาณนี้นะครับ เท่าที่ผมเข้าใจ และตอนนี้เหมือนแมทก็ยังอ๋อเนี่ยเขากลับมาแล้วอ๋อมันทำไมมีสองคน อ๋อไม่ มันคนละชุดกันปะไม่มั่นใจ <laughs> มาลองดูอันนี้หน่อยสิว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง โอ้คนนี้เขาหนีออก ใช่ไหมอันนั้นคือประตู โอ้เขาหนีออกทันเปล่าหรือว่าฆาตกร ตีทันอ๋อเขาหนีออกทัน โอเค เกมเริ่มแล้วใช่ไหม อันนี้ผมเป็นฆาตกรหรือว่าผู้รอดชีวิตอ๋อโอเคผมเป็นผู้รอดชีวิตได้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  โอเค มา อู้ generator มีอยู่ตรงนี้เลยนี่ อ๋อโอเค อ๋อผมต้องคลิกเมาส์ซ้ายค้างโอเค ไม่รู้จะมีปุ่มอะไร pop up ขึ้นมาไหม โอ้ ผมขอโทษ ผมขอโทษครับ โอเค มีคนกำลังโดนตีโดนแขวนอยู่เหรอ เอาแป๊บนึงถ้าคนนั้นโดนแขวนแล้ว โอ้ no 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 อ๋อเขาไม่เห็นผมโชคดี กำลังไปช่วยแหละมีกันแค่สามคนเองเหรอ มา ผมมาช่วยคุณแล้ว พันแผลไหม มันพันแผลไม่ได้เหรออ๋อแย่ละ อ้าผมก็คิดว่าเขาจะไม่เห็นผมเออ ไม่นะ <laughs> โอ้ แล้วเกมนี้มันต้องลุกยังไงเนี่ย ไม่มีไม้ตรงนี้เลยเหรอ โอ้ ตรงนี้แดงๆ บนพื้น เออผมจะหนีไปไหนได้เนี่ย ไม่เห็นไม้เลยอ่านั่นไง ไม้ โอ้เหงื่อ <laughs> ผมกด space bar ช้าไป อย่าทำผมเลย ว้าไม่นะ โอเค อันนี้เหมือน Dead by Daylight เป๊ะเลย โอ้โห แต่โหดกว่าอีก ผมเพิ่งสังเกตเห็นชัดเจนเลย ตอนแรกคิดว่ามันเป็นแบบ ฮุกไงได้มันเป็นไม้ อ้าวสวัสดีอ่ะอ่ะ อ้าว แต่ ผมรอดทัน ขอบคุณสำหรับความเสียสละอ๋อแต่ผมน่าจะรอดไม่นานแล้ว อ้ว หนี อ้าว ประตูอยู่ตรงนี้แต่ผม ผมคงเปิดไม่ได้ น่าจะเปิดไม่ทัน โอ้ my god ผมต้องวิ่งไปทางนู้น เดินซ้ายเดินขวา หลบ อ้าไม่นะอีกนิดเดียวเอง เอาหนึ่งผมต้องทำยังไง ดิ้นดิ้น ไม่รู้กดปุ่มถูกปะ เอาแป๊บหนึ่งมันไม่ต้องกดอะไรก็ได้นี่ โอ้โหผมโดนสองรอบเลย เออ <laughs> ตาย แต่อย่างน้อยเพื่อนของผมสองคนรอด ตูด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 ขอให้เป็นฆาตกรเถอะรอบนี้ อยากลองมากเลย อ่า เป็น survivor เดิม ไม่เป็นไร ตูดตูดตูด generator อยู่ตรงไหนบ้าง อ๋อ พื้นแดงๆคือ ที่ที่เอ่อฆาตกรสามารถ เอามาเสียบได้ โอเค ไม่นะ โอ้ โอ้ทำไมเจอผมคนแรกล่ะ โอ้โห โอ้โห คนนี้เขาเร็วกว่าคนที่แล้ว ไม่นะ ผมแค่จะมาทำ generator เออเออ โอ้ my god โอ้โห ภาพนี้มันก็ดูโหดเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โหดมาก มาช่วยผมไหมครับ อุ้ย ตกใจ อ๋อแป๊บนึงคุณยืนอยู่ใกล้ๆผมอีก อีกสิ มัน อ่า เหมือนมันมีระบบแบบ เอ่อ สามารถกระโดดออกเองได้มั้ง ถ้า killer เขาแคมป์ ทำไมผู้เล่นมีแค่สามคนน่ะ แต่ตอนอยู่ข้างนอกเซิร์ฟผมสังเกตเห็นตั้งหลายคนไม่ใช่เหรอ ไม่มีใครมาช่วยเลยล่ะ ก็ ผมลืมไปว่าถ้ากดค้างแล้วจะเป็นแบบนั้น อ๋อ เพื่อนอีกคนอยู่ไหน อ๋อ ขอบคุณครับ โอเค ฮะเขารู้ได้ไงอ่ะ What อ้าว <laughs> เขารู้ได้ไงว่าผมอยู่ตรงเมื่อกี้น่าจะหมวกแดงผมแน่เลยมันมองชัดเจนขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อ อ้าว โอเค ผมรอดเฉยเลย มี generator อ๋ออันนี้เป็น generator ที่เสร็จแล้ว อันนี้อันนี้ผมสามารถวิ่งได้โดยไม่เหนื่อยเลยใช่ไหมเนี่ยดีเหมือนกัน โอ๊ย ทำผิด โอ้แล้วฮุกใกล้ๆผมด้วย วู้ อ้าว เพื่อนผมที่โดนฮุก หายไปไหนแล้วล่ะ เออ เออเอาเขาไม่ช้าจัง <laughs> ไม่นะ แล้วผมต้องวนไปวนมาอย่างนี้เหรอ อ๋อโอเค เขาไม่ตามผมแล้วผมกลับไปทำ generator ต่อ จะรอดไหมเนี่ยเหลืออีกตั้งสี่ อ้าวผมกดช้ากันไปอีกแล้ว ดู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  อ่า generator นี้ใกล้เสร็จแล้ว ไม่นะเออผมไม่ได้ยิน <laughs> เสียงเพลงเบากันไปหูผมไม่ดีหูผมไม่ดีเออ ดิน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  โอ้ my god เออ รอบนี้ไม่น่าจะรอดละ ลองลองดึงออกเองเมื่อกี้ล้มเหลว ลองอีกครั้งเออ <laughs>